วันนี้วารุณีจะพาทุกคนไปทำอะไรอีก ไม่ได้เดินชมสวนนะทุกคน วารุณีจะมาหาใบตำลึง ใบตำลึง ใบตำลึงอยู่ไหนอะ ใบตำลึง ตำลึง แต่มันน่าจะไม่ถึงค่ะทุกคน โอ้ย ตาย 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 ดับแนวค่ะทุกคน ใบตำลึง โอ้ย ฝั่งนี้ไม่มีทุกคน ไม่เคยเข้ามาเลยนะข้างหลังเนี่ย น่าจะไม่มีนะ โอ้ นู่นข้างบนทุกคน เห็นแล้ว ตำลึง ตำลึง นี่ เราไม่เอาเยอะนะทุกคน เพราะเราใช้นิดนึง ใช้นิดนึง ได้แล้ว ใบตำลึง เดี๋ยวจะเอาไปบดใส่ข้าวให้ตัวเล็กเนาะ ดอกพุดสวยๆ แตกยอดสวยงามทุกคน ทองอุไรสูงมาก มะกรูด หมากสีดา ไหนอัน กลับมาสวนดอกไม้ของวารุณี ไม่ได้ดูแลนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ แต่ว่าต้นไม้ก็ยังสวยงามอยู่ ยังสวยงามอยู่ค่ะทุกคน ไม้ก็เป็นดอกบานสวย ทุกอันสวยๆ ดอกพุดนี่บานเยอะมากๆ เลย บานเยอะมากคือดอกพุด แล้วก็ระฆังทอง ระฆังทองนี่จะบานตลอดเลยนะคะทุกคน กำลังเริ่มขยายระฆังทองออกมาฝั่งนี้ เริ่มขยาย หน้าบ้านก็จะแฉะๆ เพราะฝนตก อันนี้ดอกอะไรที่วารุณีไฮไลท์ตลอดเลย ตัวนี้จะเป็นดอกพุดสามสี จะมี เห็นไหม สีขาว สีชมพู แล้วก็สีม่วง อยู่ในต้นเดียวกันนะคะทุกคน คลิปนี้ EP นี้วารุณีลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ